สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มาดูพลังงานชาวราศีสิงห์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ค่ะ ใบแรกเลยช้างนะคะ December ธันวาคม Money มา Grace Passion ว้าว ชาวราศีสิงห์ ไหนดูซิใบแรกนะคะ ช้างเกิดขึ้น A long journey นะคะ การเดินทางระยะยาวของคุณกำลังจบลง ชาวราศีสิงห์เพื่อเริ่มสู่ part ใหม่ของชีวิต หรือชาวราศีสิงห์บางท่านต้องบอกว่าคุณกำลังเริ่มต้นก้าวเข้าสู่เดือนเกิดของคุณนะคะ ก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลย เพราะว่าคุณคือความแข็งแกร่ง คุณคือสิงห์เจ้าป่าแห่งความสำเร็จ คุณกำลังเผชิญกับอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นความท้าทายนะคะ และนี่คือธันวาคม อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงหรือจบสิ้นในเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ในบางอย่างบางเรื่องของชาวราศีสิงห์เนาะ และเรียกได้ว่า short journey การเดินทางระยะสั้นๆ นะคะ เชื่อว่าจากวันนี้ไปชาวราศีสิงห์คุณคิดหวังสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ แล้วก็กำลังที่จะถ้าคุณกำลังลุยในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ Money waiting for you to find it นะคะ เงินรอให้คุณตามหาอยู่นั่นเอง และเชื่อว่าคุณกำลัง มีเป้าหมายนะคะกำลังวางแผนกำลังจัดการอะไรใหม่ๆของชีวิตเพื่อก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเดือนธันวาคม หรือว่าเป้าหมายอะไรบางอย่างอย่างที่พูดเมื่อสักครู่ว่ามันจะไป success ประสบความสำเร็จหรือว่าจบสิ้นในเดือนธันวาคมในปีนี้นั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะได้เดินทางอะไรบางอย่างในช่วงสั้นๆในอีกไม่นานเกินรอ สิ่งที่คุณตามหาจะเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นนาทีของคุณที่จะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ อย่ารอช้าชาวราศีสิงห์เงินรอให้คุณตามหาอยู่บนหนทางระหว่างเงินความสำเร็จ Great Passion Successful Overcoming a Problem Bridge นะคะ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขเรียกได้ว่าถ้าตอนนี้คุณโฟกัสเกี่ยวกับการเงินอยู่แล้วก็นี่คือ Pay attention to your financial นะคะ ใส่ใจเรื่องของการเงินของคุณแน่นอน มันจะมีอะไรบางอย่างเป้าหมายใหญ่ๆของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อกอบโกยเรื่องของการเงินความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มกราคมนะคะ ธันวามกราคม อาจจะมีบางสิ่งที่แบบชะลอไว้ก่อน สิ่งที่คุณจะตัดสินใจเหมือนวางแผนดีๆในเรื่องของการเงินนะคะ วางแผนใหม่จัดอะไรใหม่รายรับรายจ่ายขยับขยายเติบโตในทิศทางอื่นๆ คือมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นกัน เพราะว่านี่คือ The Star การันตี success การันตีความสำเร็จของคุณด้วย The Star นะคะ ชาวราศีสิงห์สวยงามมากๆเลย เชื่อว่าคุณกำลังโฟกัสการงานแล้วก็การเงินของคุณมากๆนะคะ จริงๆมันเป็นบางสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนี้ในเรื่องของเงิน หรือว่าเรื่องของอะไรบางสิ่งอย่างที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีสิงห์กำลังจัดการเรื่องของการเงินกำลังหาทางออกในสิ่งนั้นอยู่ แต่สิ่งนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณโฟกัสการเงินอยู่ในตอนนี้เวลานี้ ให้ใส่ใจเรื่องของการเงินนะคะ ที่จะไหลออกในกระเป๋าหรือว่าการเงินที่จะเข้ามานั่นเองค่ะ หา passion ของคุณบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีไฟมีพลัง หรือว่า เติมพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ เชื่อว่าความมุ่งหวังโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้เติบโตกำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ชาวราศีสิงห์ The Emperor โห คุณคือจักรพรรดิ คุณคือจักรพรรดิความสำเร็จการเติบโต คุณเชื่อในวิสัยทัศน์ของคุณ ความเป็นผู้นำนะคะ พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งความเป็นผู้นำ การนิ่งเพื่อ control คุณกำลังนิ่งเพื่อคุณ คุณกำลังจับตาดูอะไรบางอย่างอยู่ และแน่นอนการที่คุณกำลัง นิ่ง เพื่อจดจ่อกับเป้าหมายของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและตรงดิ่งไปยังเป้าหมายของคุณได้ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ความรวมสมบูรณ์หน้าที่การงานการเงินที่จะเติบโต ใจเย็นนะคะ ก่อนตัดสินใจ 5 ถ้วย 9 8 ไม้เท้าค่ะ จะมีการสื่อสารเกิดขึ้นกับคุณ จะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าชะลอในการคุยการเจรจา รอดูจังหวะ รอดูท่าทีอะไรบางอย่างก่อนนะคะ อย่าใจร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เดี๋ยวจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ 8 ไม้เท้านะคะ อะไรบางอย่างที่กำลังจะเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คือ 8 ไม้เท้าของการสื่อสาร หรือว่าเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่มันเป็นมากกว่า ที่คุณคาดหวังไว้นะคะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อการเติบโต การขยับขยายในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าทำธุรกิจที่ขยับขยายสิ่งอื่นๆ สิ่งใหม่ๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น คือในสิ่งที่มีตอนนี้ในเวลานี้ เหมือนคุณกำลัง control นิ่งเพื่อดูโฟกัสอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ คุณกำลังใช้ความรู้สึกสิ่งนั้น คุณกำลังรู้สึกว่าคุณจะทำยังไงดีที่จะไปในทิศทางนั้นได้ อะไรที่มันอดีตก็คืออดีตนะคะ แต่คุณกำลังมองอนาคตคือสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเชื่อว่าวิสัยทัศน์ของคุณ แล้วก็ สิ่งที่คุณกำลังจดจ่ออยู่ กำลังจะเกิดข่าวดีและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าคุณกำลังนิ่ง control เพื่อใช้สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ความสามารถนะคะ พัฒนาการเปลี่ยนแปลงขยับขยายเติบโตสู่การงานนะคะ ธุรกิจการเงินของคุณนั่นเอง ก้าวไม้เท้า เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่ง ชาวราศีสิงห์ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีเอกลักษณ์ คุณมีความสามารถ คุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ The Chariot ราชินีไม้เท้า นี่คือคุณ ไฟ คุณ ช่วงนี้คุณมี powerful ในตัวเองมากๆ มีพลังมากๆนะคะ จะเกิดพลังเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในกิจการการงานธุรกิจเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิด powerful ในความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณรู้ว่า คุณจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณจะต้อง active ตัวเองยังไงนะคะ เชื่อว่า The Emperor มันคือสัญญาณของความเป็นผู้นำอยู่แล้วชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังมีหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ มันคือทำให้เราได้ จดจ่อหรือทำให้เราได้คิดไปสู่ ไอเดียใหม่ๆ หรือการขยับขยายสิ่งใหม่นั่นเอง เชื่อว่าการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง หา พื้นที่อะไรบางอย่างให้กับตัวเองอะค่ะ อยู่กับตัวเอง เรียนรู้กับตัวเอง อดทนกับตัวเอง แล้วคุณจะเหมือนคุณจะได้อะไรบางอย่างภายในของคุณ ในการที่คุณจะได้ เติบโตหรือว่าใช้สิ่งนั้นที่คุณมีนำไปสู่ การขยับขยายเติบโตหรือว่าการเห็นโอกาสบางอย่างที่ไขว่คว้าความสำเร็จในทิศทางด้านการงานแล้วก็การเงินนั้นๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ คุณจะมีโชคดีแห่งการเดินทางเกิดขึ้น คุณจะได้ powerful นะคะ บางอย่างภายในของคุณให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า The Chariot มันคือความสำเร็จที่ได้มาอย่างดุดันและมุทะลุมากๆ เพราะว่าคุณกำลังข้ามกับอุปสรรคนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าความอดทนของคุณคือคุณค่าของความสำเร็จในตอนนี้แล้วก็เวลานี้มากๆ ไม่ว่าจะเกิดสัญญาณใดเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม มันจะมีจังหวะ timing ที่เข้ามาหาคุณแบบ 1 2 3 4 หลายทิศหลายทางมากๆ ทำให้คุณต้องแบบเรียกได้ว่ารับมือแบบไม่หยุดยั้งนะคะ อัศวินดาบนะคะ ความท้าทาย กำลังเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นความท้าทายตัวเองด้วย เพราะว่าคุณกำลังท้าทายความสามารถของคุณ ท้าทายความอดทนของคุณ นี่คือความทุ่มเทแรงกายแล้วก็แรงใจเพื่อที่จะสร้างธุรกิจสร้างการงานสร้างชีวิต และก็สร้างเรื่องของการเงินที่เกิดขึ้น อดทนนะคะ อดทนกับความสำเร็จได้ความสำเร็จมาจากความพยายามจริงๆ แน่นอนค่ะกำลังตามหาเงินอยู่ อยากที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนคุณกำลังพยายามอดทนที่คุณจะไม่ช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ จะไม่ใช้เงินเยอะอะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังใช้ความอดทนความทุ่มเทเวลานะคะที่กำลังทุ่มเทในงานนั้น หรือว่าเวลาที่กำลังทุ่มเทในเรื่องของการวางแผนใส่ใจเรื่องของการเงินใหม่นั่นเองนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่ายากขึ้นนะคะในยุคสมัยนี้ แต่มันเปลี่ยนทิศทางของสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เราเติบโตในยุคใหม่ที่มันกำลังจะมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ The Hermit จงเป็นตัวของตัวคุณเอง ชาวราศีสิงห์ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ เห็นอะไรใหม่ๆของตัวเอง เห็นหนทางใหม่ แนวใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหาอยู่ไม่ไกลจากคุณเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากคุณจริงๆ 3เหรียญแล้วก็3ถ้วย จงเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณกำลังสร้างความสำเร็จอัศวินไม้เท้า ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นความสำเร็จ คือถ้ามีธุรกิจกิจการการงานต้องเรียกได้ว่าต้องทำงานเป็นทีมเวิร์ก นะคะปรึกษาหารือนะคะ มีแนวคิดใหม่ๆ ขยับขยายเติบโตการงานใหม่ๆ มันมีโอกาสที่จะขยับขยายหรือเติบโตแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นความรักก็ต้องเป็น ทีมเดียวกันนะคะ ให้เวลากันและกัน ให้เวลาการโฟกัสงานโฟกัสเงินก่อน เพราะว่าคู่ของคุณอาจจะโฟกัสเงินนะคะโฟกัสงานนั่นเอง อาจจะยังไม่ถึงเวลากับอะไรบางอย่างที่จะต้องเหมือน ที่จะต้องเจอหรือว่าจะต้อง ได้ เฉลิมฉลองกัน แต่ว่ามันมีความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องรอจังหวะอะไรบางอย่างก่อนนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆชาวราศีสิงห์นะคะ ความสนุก ความเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยับขยายโอกาสในงานใหม่ใน ธุรกิจแน่นอนนะคะ abundance abundance เงินทองกำลังหลั่งไหลมาเทมาหาคุณนะ เพราะว่าสัญญาณของความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะเกิดขึ้นที่คุณชาวราศีสิงห์ สวยงามมากๆ Recovery คุณจะได้ฟื้นฟูในสิ่งที่คุณสูญเสียไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรนะคะ อันดับแรกก่อนเลย คุณจะต้องฟื้นฟูตัวคุณเอง ฟื้นฟูตัวเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรามีจิตใจที่ดีสุขภาพร่างกาย จิตใจจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนั่นเอง Success กรี๊ดสิคะ ชาวราศีสิงห์นี่คือสัญญาณ success ความสำเร็จของคุณ no need to worry ใจเย็นๆนะ เพราะคุณกำลัง control นะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ขยับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ